นี่เลยครับพบกับมอเตอร์ไซค์ Enduro ใหม่จาก Honda นะครับ กับ All New Honda CRF สามร้อย แอล และ All New Honda CRF สามร้อย Rally ครับ
สามร้อยโอ้โห
สามร้อยโอ้ย
นี่คือ ซี ซี เพิ่มขึ้นเป็นสามร้อยแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ครับ และยังมีฟีเจอร์ใหม่ๆนะครับ ที่เติมเต็มให้ความเร้าใจขับสนุกมากยิ่งขึ้นครับผม
โอ้
โอ้ย up ซี ซี
ย up ซี ซีถูกใจสายวิบากสายลุยอย่างเราเลยใช่ไหมครับผม โอ้โห
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
รอคอยมานาน
แต่เดี๋ยวนะสงสัยนิดนึงซีซีเยอะขึ้นเอ่อมันจะหนักขึ้นแล้วมันจะอืดหรือเปล่าครับมันจะยังไงบ้างครับ
ไม่เลยครับ กลับลดลงอีกครับ เพราะว่าทั้งสองรุ่นนี้นะครับ
ฮะ
มีน้ำหนักลดลงถึง ห้า กิโลกรัมครับ เพราะว่าเรามีการออกแบบเฟรมใหม่นะครับ ให้มีน้ำหนักเบาลงครับ
โอ้โหสุดยอด
โอ้โหซีซีเพิ่มน้ำหนักลดอย่างนี้ก็ขี่มันไปกว่าเดิมอีกฮะ
คือแรงขึ้นแล้วก็เบาขึ้น
โอ้โห
โอ้โหเหมาะกับเรามากเลยนะครับเพราะว่าเราเนี่ย
ครับ ครับ
ล้มบ่อยครับเวลาเพื่อนๆมาช่วยกันยกเนี่ย
เขาคือ
มันจะได้แบบเออ
ยกให้ขึ้น
ยกได้หลายรอบหน่อยมีแรงยาวๆไปเลย
โอ้เออ โอ้แบบนี้ทั้ง
ครับพี่ๆครับ
โอ้โหครับ
ครับ
ยังไม่พอเท่านั้นนะครับ
ฮะ
ฟีเจอร์ใหม่สำหรับสองคันนี้นะครับ ก็คือมีทั้ง Assist Slipper Clutch นะครับ คือสามารถทำให้เข้าเกียร์ได้คล่องและไหลลื่นมากขึ้นนะครับ แล้วก็ยังช่วยในการลดการหน่วงของ
อ๋อ
Engine Brake ขณะที่ลดความเร็วลงแบบทันที
โอ้โหก็จะคือลงเชนเกียร์ปั๊บมันมี
นะครับ
S ไม่มีอย่างงี้คือมันจะ smooth เลยไง
ใช่ครับ smooth เลยครับ
ตึงตึงเอสจบแล้ว
ไม่ไม่มีตึงๆไม่มีนะมันจะตึงๆซึม
ไม่มีแน่นอนครับ
ไปเลย
ครับ แล้วก็มีมิเตอร์ใหม่นะครับ
ครับ
มิเตอร์ดิจิตอลนะครับ เพิ่มฟังก์ชันเข้ามาอีกไม่ว่าจะเป็น gear position นะครับ มี shift lighter นะครับแล้วก็
ฮะ
peak hold นะครับผม
ครับ
จัดเต็มทั้งสองคันเลยครับ
อ๋อก็คือเมื่อก่อนไม่มีเมื่อก่อนเรา enduro เราก็จะไม่รู้ว่าเราอยู่เกียร์อะไร
เมื่อก่อนนี้ไม่มีนะ อ่า
ใช
อันนี้คือ่
อ๋อ
ครับ
มีตัวเลขบอกหนึ่งสองสามสี่
ใช่ครับผม
บอกหมดโอ้โห
โอ้ เจ๋งเจ๋งอันนี้ดีอันนี้
แล้วมีอะไรนะฮะ
ครับ
shift lighter ครับ shift lighter ตัวนี้นะครับยิ่งเหมาะมากครับ
Shift Writer คืออะไรครับ
ครับ
เป็นไฟสัญญาณเตือนในการเข้าเกียร์ครับ
อ๋อก็คือเป็นไฟเตือนปั้งเปลี่ยนเกียร์ได้แล้ว
จะได้ขับสนุกมากขึ้น ใช่ครับ
โอ
โอ้โหเฮ้ยโอ้
้ย peak hold ครับคืออะไร ครับ
peak hold ครับ เป็นตัวบอกความเร็วรอบของเครื่องยนต์นะครับ
ฮะ
ครับ
เวลาที่เราขับขี่เราหันไปดูเลยครับ ว่าตอนนี้เราขับที่เครื่องยนต์รอบเท่าไหร่นะครับ
อ๋อก็คือเขาจะโฮไว้ในจุดนั้นเลยว่ามันเท่าไหร่คือ
ใช่ครับ
ครับ
ฟีเจอร์เจ๋งๆเนี่ยเรารู้ละตอนนี้เราอยากดูเรื่องรูปร่างหน้าตาครับผมขอเดินวนดูสักหนึ่งรอบได้ไหมฮะ
ครับผม เชิญเลยครับ
อ๋ออันนี้คือ
ขออนุญาตแนะนำนะครับสำหรับรุ่น L รุ่นนี้เลย
ครับ
ครับ
นะครับไฟหน้านะครับ ตอนนี้ออกแบบใหม่เป็น แอล อี ดี โฉมใหม่เลยครับ สวยงามมากขึ้นครับผม
โอ้ย
รอรอคันนี้
หล่อมากเลยอ่ะโอ้โหอย่างนี้ถูกใจสายวิบากสายเอนดูโรแน่นอนครับผม
หน้าหล่อสวยใสถูกใจทุกจุด
ใช่
ครับผม
ครับผม
แล้วตัวนี้แหละครับ
ครับ
เรานี่แหละครับ
ตัวแรลลี่มีอะไรที่เปลี่ยนแปลงไปบ้างครับจากตัวเก่า
ตัวนี้ครับจัดหนักจัดเต็มพร้อมกับถังน้ำมันเชื้อเพลิงขนาดใหญ่นะครับ
ครับ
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 สิบสองจุดแปด ลิตร ซึ่งมากกว่าตัวรุ่นเดิมนะครับถึง สองจุดเจ็ด ลิตรเลยครับ
เฮ้ยเกือบสามลิตร
โอ้ เพิ่มมาอีกสามลิตร
อย่างนี้ก็ โอ้โหวิ่งได้เพิ่มอีกเกือบเป็นร้อยโลพี่
ครับ
ถูกใจสาย touring เลยลุยด้วย touring ด้วยโอ้โหอันนี้คือ
ลุยด้วย touring ด้วย เออ
feature หลักๆเลยคือที่เปลี่ยนไปเห็นได้ชัดคือว่าตัว body เพราะมีถังน้ำมันที่มันใหญ่ขึ้น
ครับ
ใช่ครับ
ขอเดินวนดูสักรอบนะฮะ
ได้ครับเชิญเลยครับพี่ครับ
โหนาเต้เป็นไง
น่าขี่มากๆทั้งสองคันเลยพี่ภูริครับ
ครับ ครับผม
ซื้อครับซื้อเลยแล้วกัน
ใจเย็นๆนี่คุณจะซื้อของนี่คุณไม่ถามราคาเขาหน่อยเหรอว่าเขาขายราคาเท่าไหร่ฮะ
ฮะ เออเออเออ
เออ
อ่ะอ่ะงั้นถามราคาก่อนก็ได้ครับคุณพี่เท่าไหร่ยังไงครับ
ครับผม ราคาทั้งสองรุ่นนี้ครับต้องอดใจรอนี่นะครับเพราะว่าเราต้องไปดูราคาที่ฝ่ายขายครับผมซึ่งฝ่ายขายอยู่ตรงนู้นครับภูเขาลูกนู้นเลย
ครับ
ฮะไฟขายอยู่ภูเขาลูกนู้น
ใช่ครับโชว์รูมของเราเนี่ยกว้างขวางเหลือๆเลยครับพื้นที่อดใจรออย่าเพิ่งไปไหนนะครับเพราะว่าเรามีเซอร์ไพรส์ชุดใหญ่จัดเต็มที่ตรงนู้นเลยครับที่ฝ่ายขายเลยครับ
โอ้โห
โอ้ยที่ผ่านมานี่ก็เซอร์ไพรส์ตื่นเต้นกันสุดๆแล้วนี่มี
ครับ
big surprise อีก
แล้วผมจะ
อืม
เออ
ไปถึงฝ่ายขายได้ยังไงล่ะครับ
ก่อนที่เราจะซื้อนะครับ
ครับ
ผมอยากให้พี่ๆทั้งสองท่านนะครับทดลองขับขี่ก่อนครับ
คือผมต้องขี่สองคันนี้
ใช่ครับ
เราก็อยากขี่อยู่แล้วไง
อยากขี่มากผมไม่คิดว่าจะได้ขี่วันนี้คือได้ขี่เพื่อลองสมรรถนะไปก่อนเลย
ครับผม คือปก
ใช่ครับ
ปกติเนี่ยผมไปเปิดตัวไลฟ์มาหลายครั้งนะครับ
ครับ
ของ Honda เนี่ยไม่เคยได้ลองขี่เลยวันนี้มีโอกาสจะได้ลองขี่เลย
เฮ้ย
ไม่ต้องบังคับก็ได้ครับก็อยากขี่อยู่แล้วครับโอ้
อ๋อยินดีครับ
เออถือว่าเป็นครั้งแรกในประเทศไทยของเราสองคนเลยเนี่ย
โห อ้าวคุณเต้คุณจะขี่คันไหน
โอ้โหชุบคันนี้เลย
โอ้โห
ชุบคันนี้จองคันนี้เพราะผมเล็งคันนี้มานานแล้วแรลลี่
ได้เลยฮะผมเนี่ยก็เล็งคันโน้นอยู่ครับ
ครับผม ครับ
ซี อาร์ เอฟ สามร้อย แอล นะฮะผมอยากจะดูว่ามันเข้าทาง
อ่า
Enduro แล้วมันจะสนุกสนานมันแค่ไหน
โอ้โห
ครับ
ขออนุญาตไปลองนะครับ
เชิญเลยครับยินดีครับเชิญทางนี้เลยครับผม
ไปกันเลยดี
ครับผม
ไปเลย
กว่า
ไปครับ
ครับ โอเคนะครับต่อไปจะเป็นเรื่องของเส้นทางนะครับไปหาฝ่ายขายตามเอกลักษณ์ของรถสองคันนี้เลยครับอย่างตัว L เนี่ยครับก็ขับขี่ขึ้นป่าเขาเป็น Enduro เลยครับผม
โอ้ผมก็จะลุยเข้าไปดูโรเลย
ใช่ครับ
นี่เป็นไง
แรลลี่นะครับ
ส่วนแรลลี่ครับไลฟ์สไตล์ของเขาก็คือเรื่องของการขับขี่บนถนนที่เป็นฝุ่นดินนะครับอย่างขับอย่างสนุกเลยครับ
อ๋อ โอ้โห
นั่นหมายความว่าเราไม่ได้ไปทางเดียวกันอย่างนั้นหรอครับ
ใช่ครับเราจะ
อ้าว
พี่ๆต้องแยกกันไปครับ
แยกกันแล้วอย่างนี้ต้องแข่งกันหน่อยนะเต้อาดอใครถึงก่อนคนนั้นชนะ
อ๋อ อ่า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  เออ
มาเออ
เออเล่นเหมือนตอนเด็กเลยนะ
เออ
แต่เอาอย่างนั้นแหละมันดี
เอาอย่างนั้นละมันดีไปครับเดี๋ยวให้พี่ก๊อฟเนี่ยเป็นคนปล่อยตัวแต่งตัวครับผมไป
เออ ครับ
คุณก๊อฟปล่อยตัวให้หน่อยนะครับ
ได้ครับ พี่ๆพร้อมนะครับ
ครับ
หนึ่งสองสามไปครับ
โอ้โห ซี เอฟ สามร้อย แอล คันนี้เนี่ยเห็นเห็นเลยคือว่ามันเข้าทาง Enduro แล้วมันคล่องตัวมากครับ
ไปกันครับกับผมเต้ปิติศักดิ์นะครับ ตอนนี้อยู่บน All New Honda สามร้อย Rally ใหม่นะ โอ้โห ต้องบอกเลยครับว่า มันเบาจริงๆ
โอ้ ข้อดีอีกหนึ่งอย่างก็คือว่ามันมีเรือนไมล์ใหม่นี่นะครับที่มีการบอกตำแหน่งของเกียร์นะครับ อย่างนี้ผมก็เห็นได้ชัดเลยว่าผมอยู่ที่เกียร์หนึ่งนะฮะมันก็ชัดเจนเลยนะครับ เราไม่ต้องมานั่งเดากัน
โอ้โห กับ ห้า กิโลที่หายไปนะครับ หลายๆคนอาจจะรู้สึกว่า เฮ้ย ห้า กิโลเองมันอาจจะไม่เยอะสักเท่าไหร่ แต่ว่าจริงๆ แล้วเนี่ย เอ่อ ห้า กิโลของรถ Enduro นะครับ มันทำให้เราบินได้ด้วย โอ้โห โอ้ต้องบอกว่า ถึงแม้ว่าถังน้ำมันจะใหญ่ขึ้นนะฮะ ดูบึกบึนขึ้นนะครับ แต่ความคล่องตัวสูงครับผม โอ้โห มันมาก มันมากพี่ค่ะ
คลัตช์ของรถคันนี้เนี่ยมันมีตัวช่วย นะฮะเป็น assistant นะ slipper clutch นะฮะมันทำให้การขับขี่ของเราเนี่ยมันเบา เบาจริงๆ โอ้ ไอ ไปต่อครับ เบามากด้วยน้ำหนักที่เบาเนี่ยทำให้เรา ยกรถขึ้นมาได้อย่างง่ายดาย
สุดยอดจริง
โอ้โห ยอดเยี่ยมครับ ยกสองนิ้วเลย
โอ้ถ้ามี ยี่สิบ นิ้วก็ยก ยี่สิบ นิ้วครับ
เป็นไงครับสำหรับสองเส้นทางที่ให้พี่ๆได้ทดสอบกันครับเป็นไงบ้างครับ
โอ้โหเส้นทางของผมนี่นะครับเส้นทาง Enduro นี่มันสนุกมากๆเลยครับเป็น single track แล้วก็ได้มีลุยนงลุยน้ำปีนหินปีนรากไม้ได้รู้แล้วก็ได้ลองสมรรถนะของรถ ซี อาร์ เอฟ สามร้อย แอล เนี่ยได้เต็มสมรรถนะเลย
มันนะพี่บิลลี่ส่วนเส้นทางผมนะที่เป็นลูกรังบดอัดนะครับโอ้โหอันนี้เหมาะกับทางแรลลี่แบบนี้เหมาะกับการ
มันมันมัน ครับ ครับ
touring
คันนี้เนี่ยเวลาเลี้ยวเนี่ยเลี้ยวแบบเลี้ยวเลี้ยวสั้นๆอ่ะจุ๊บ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 หลบต้นต้นไม้เนี่ยมันเบาไปเนี่ยมันช่วยได้เยอะน้ำหนักที่เบาลงไปเนี่ย
ครับ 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 handling ดี
handling ดีกว่าเดิมเยอะมากถึงเวลาสำคัญแล้วครับผมอยากรู้แล้วครับผม
ครับผมครับผม โอ้อยากรู้เหมือนกัน
ผมอยากรู้คุณผู้ชมอยากรู้ทุกๆคนอยากรู้แล้วครับพี่ก๊อฟ
ใช่
ครับผม
ราคาครับของเจ้าสองรุ่นนี้
ครับ
ราคาเท่าไหร่ครับ
พี่ๆต้องใจเย็นๆนะครับ เพราะอย่าลืมนะครับว่าผมมี big surprise ให้พี่ๆด้วยครับ
ยังมี big surprise อีกเหรอ
มีครับผมครับ
โอ้โห
อืม
นี่ big surprise
อันนี้ big surprise ของจริง
โอ
ใช่ครับนี่เลยครับ
้
มีคนแหกโค้งมาเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ยเดี๋ยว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 
อืม
ไม่เหมือนนะไม่เหมือนนะ
เฮ้ยตัวนี้ตัวพิเศษหรือเปล่า
ก่อนอื่นเลย
ไม่เหมือนนะ
ก่อนอื่นเลยครับ big surprise คนแรกเลยอาจารย์เล่ครับ
ครับ
เอาพี่เล่สวัสดีครับโอ้ส้วัสดีครับ
อ้าวโอ ย นึกว่าวัยรุ่นที่ไหน
สวัสดีครับ สวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดีครับอาจารย์
ครับพี่สวัสดีครับพี่ก๊อฟ
สวัสดีครับ
เล่
สวัสดีครับ
โอ้โหไปยังไงมายังไงครับวันนี้
ก็เหมือนพี่ทั้งสองคนนะครับก็
ครับ
ครับ
จะซื้อเหมือนกันก็เลย
อ่า
มาขอเขาลองนะครับก็ลอง
อ๋อ
อ๋อ
test ลองขี่ลองวิ่งมาเขาก็บอกให้มาที่ศูนย์ขายตรงนี้ใช่ครับ
ตรงนี้เลย แล้วเป็นยังไงฮะเป็นยังไงฮะอ่า
ถามก่อนไอ้นี่คือตัวไหนยังไงเนี่ยครับตัวนี้เนี่ยครับ
อ๋อสำหรับตัวนี้นะครับ All New Honda ซี อาร์ เอฟ สามร้อย Rally ครับ
ครับ
Dirt Addict Edition ครับ
อันนี้นี่ถือว่าเป็น Special Edition เลยเป็นตัวพิเศษของรุ่นแรลลี่
ใช่ครับ
ครับความพิเศษมันคือตรงไหนบ้างครับตรงไหนบ้างครับพี่ก๊อฟ
ไม่ว่าจะเป็นการ์ดแฮนด์ใหม่นะครับลายใหม่สีใหม่นะครับ
ครับ ฮะ
ตะแกรงไฟหน้าครับผม
โอ้นี่โอ้นี่การ์ด
กาด
อ่
ไฟหน้
ไฟหน้า
า
าอ่า
rack ท้าย
แหกท้ายโอ้นี่มีที่ใส่มือถงมือถือด้วย
นะครับ ใช่ครับ
โอ้โห
นี่เลยครับ
ครับ
บังโซ่แบบอลูมิเนียม
บังโซ่แบบอลูมิเนียม
เฮ้ยชุดสีนี่ก็
สีสีครับ
โอ้
แตกต่างกันนะ
นี่ฮะอยากให้ดูเลยนะฮะ
โอ้ดำดำแดงแดง
ชุดสีนี่มันจะไม่เหมือนตัวปกตินะนี่ชุดตรงนี้เนี่ยมันดูแบบโอ้โหเท่มากเลยอ่ะ
แล้วยังมีท้ายสั้นด้วยนะครับ
อ๋อมีท้ายสั้นมาด้วยครับนาเต้
ครับนี่แค่เป็นส่วนหนึ่งนะครับผม
แล้ว feeling การขับขี่เป็นยังไงครับอาจารย์เล่
feeling นะครับก็ปริมาตรความจุกระบอกสูบมันเพิ่มขึ้น
ครับ
ครับ
นะครับลองขี่โอ้ยแน่นอนอัตราเร่งดีกว่าเดิมแน่นอน
มัน โอ้ติดมือติดมือ
นะครับ เพิ่มอีกก็คือน้ำหนักของเฟรมของรถโดยรวมแล้วเบา
ครับ
ทีนี้พอเบาขึ้นเราก็ control รถได้สนุกขึ้น
เบาขึ้นแรงขึ้นโอ้โหแค่สองอันนี้ก็
ใช่ ใช่
ถูกใจมากขึ้นอยากจะซื้อ
เงินในกระเป๋าจะจะ
ใช่
รั่วไปแล้ว
ล่วงลงไปแล้ว
มันยังไม่หมดแค่นั้น
เออ
ครับ
นะครับ
มีอีก
ก็คือเรื่องของความจุของถังน้ำมัน ปริมาตรความจุถังน้ำมันเพิ่มมากขึ้นอีกเราก็ไม่ต้องห่วงเรื่องน้ำมันแล้ว
ครับ ครับ
นะครับ เดินทางได้ไกลขึ้น
ก็คือเหมาะกับการ touring adventure นะทั้งถนนดำถนนฝุ่นอะไรเนี่ยแล้วก็ไปยาวๆได้เลย
ใช่ใช่ ใช่ครับ
แล้วคันนี้ข้อดีเนี่ยคือผมมองแล้วเนี่ยมันมาพร้อมของแต่งไงถ้าคนที่ไม่อยากแต่งเนี่ยนะคือคันนี้มาพร้อมเลยเราจะผลิตแบบนี้กี่คันครับพี่ก๊อฟ
นะ
สำหรับรุ่นพิเศษรุ่นนี้นะครับ
ครับ
จะมีเพียงแค่หนึ่งร้อยคันเท่านั้นครับ
หนึ่งร้อยคัน
โอ้เป็น Special Edition หนึ่งร้อยคันเท่านั้น
ใช่ครับ ใช่ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวจะทันไหมจะทันไหม
โอ้โห โอ้โห
ผมว่าเราไปนั่งคุยกันดีไหม
ไปฮะอยากรู้ราคาแล้วครับทั้งสามคันนี้เลยว่าราคาจะจบอยู่ที่เท่าไหร่และเราจะได้รับรถเมื่อไหร่โอ้ย
โอ้โห อันนี้ยิ่งตื่นเต้นเข้าไปอีก
เฮ้ย
big surprise เข้าไปอีก
ไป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 
โอ้จะเชิญท่านพี่ทั้งสามท่านเลยครับ
เออ
โอ้โห เอาละถอดแว่นถึงเวลาสำคัญแล้ว
มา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  แต่ได้รู้แล
ครั้บผมผมเชื่อว่านี่คือไฮไลท์ครับ
ว
เพราะว่าทุกคนที่กำลังติดตามไลฟ์ของเราอยู่เนี่ยนะครับ
ครับ
อยากจะรู้แล้วครับว่า All New CRF สามร้อย แอล และ All New CRF สามร้อย Rally เนี่ย ราคา อยู่ที่เท่าไหร่ครับ
สำหรับ All New Honda CRF สามร้อย แอล นะครับ ราคาแนะนำอยู่ที่ หนึ่งแสนสี่หมื่นห้าพันแปดร้อย บาทครับ
เฮ้ยไม่เกินแสนห้า
ไม่ถึงแสนห้า
ใช่ครับ
เฮ้ย
ถูกต้องครับ
โอ้โหราคาดีมากอะ ครับผม
และก็ตัว
แล้วแรลลี่นะครับแรลลี่นะครับ
All New Honda CRF สามร้อย Rally นะครับ
ครับ
ราคาอยู่ที่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นสองพันสองร้อย บาทครับ
โอ้โห
โอ้โห
เดี๋ยวล้วงกระเป๋าก่อนเงิน
รูดรูดบัตรเลยไหมจะซื้อเลยใช่ไหม
เงินในกระเป๋าสั่น โอ้
เงินในกระเป๋าสั่น
สั่น
โอ้โห
ใจเย็นลูกใจเย็นอยากรู้
ราคาเนี่ยนะครับผมบอกได้เลยครับว่าถูกใจพ่อบ้านสายลุยอย่างพวกเรามากๆครับ
ครับ พี่บุริยังมีอีกที่
ครับ ครับอ๋อเออเออคันนั้นคันนั้น
Dirt Addict
คันนั้นยังไงฮะคันนั้นยังไงฮะ
ตัวนี้นะครับ ตัว Dirt Addict Edition นะครับ
ครับ
ซึ่งมีอยู่ หนึ่งร้อย คันนะครับ
ครับ
ราคานะครับ ขึ้นอยู่ข้างล่างนี้เลยครับ
อ่าอยู่ตรงนี้
เฮ้ ยราคาก็ดีอยู่
โอ้ขยับมาอีกนิดเดียวเองโอ้โห
โอ้โหไม่ว่าจะเป็นมือเก่ามือใหม่มือเก่าอะไรที่แล้วแต่ผมว่าโดนหมด
เอ อ ผมว่าคุ้มค่ามากๆนะฮะ
ครับ
ถึงอีกหนึ่งเรื่องครับที่ทุกคนอยากจะรู้ว่าถ้าเผื่อว่าเราเนี่ยนะครับสนใจ
ฮะ
อยากจะจองอยากจะซื้อและจะรับรถได้เมื่อไหร่ครับ
ครับสำหรับคนที่สนใจนะครับ All New Honda CRF สามร้อย แอล CRF สามร้อย Rally แล้วก็รุ่นพิเศษ Dirt Addict Edition นะครับ สามารถไปพบกับตัวจริงได้เลยครับ ที่ Honda Wing Center และ Honda Big Wing ทุกสาขาทั่วประเทศไทยเลยครับ โดยเริ่มตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายนนี้เป็นต้นไปครับ
เฮ้ยวันนี้วันที่สิบ
พรุ่งนี้
พรุ่งนี้เอ้าพรุ่งนี้เลยแหละครับ
โอเค และพิเศษที่สุดครับสำหรับใครนะครับที่อยากจะเป็นเจ้าของนะครับนี่ฮะตัวนี้ฮะ
ครับ อื ม
All New CRF สามร้อย Rally Dirt Addict Edition คุณต้องเข้าไปลงทะเบียนครับนะถ้าดูไลฟ์อันนี้จบนะครับ
ครับ
เราจะมีลิงก์อยู่ทางด้านล่างนี้นะครับลิงก์ทางด้านล่างนะฮะ
ฮะ อ่า
ให้คุณที่สนใจเนี่ยนะครับเข้าไปลงทะเบียนไว้
โอ้โหหมายความว่า
คุณต้องรีบพูดให้จบตอนนี้
จบ
จบจบปั๊บเราก็ต้องรีบกระโดดเข้าไปในลิงก์นั้นแล้วก็ลงชื่อ
โอ้ยหนึ่งร้อยคันเท่านั้น
หนึ่งร้อยคันเท่านั้นโอ้โหไม่เยอะนะ
ผมจะต้องเป็นหนึ่งในนั้นให้ได้ครับ
เออต้องรีบนะครับต้องรีบครับ
ทีนี้ <laughs> แล้วก็ผมได้ยินมาว่าอีกสามสิบคนแรกของประเทศไทยนะครับที่จะมีโอกาสได้
ครับ
test ride เป็นกลุ่มแรก
ครับ
ของประเทศไทยเลยนะครับวันที่สิบสี่พฤศจิกายนนี้แต่เดี๋ยวก่อนนะอย่าเพิ่งสับสนนะวันที่สิบสี่นี่คือแบบว่ากลุ่มแรกของประเทศไทยที่ได้แบบลองแบบเต็มๆในพื้นที่แบบนี้แบบที่เรามาลองกันแต่วันที่สิบเอ็ด
ฮะ ครับ ครับผม
คือพรุ่งนี้
สิบเอ็ดพรุ่งนี้คุณไปคุณไปซื้อได้แล้ว
ซื้อได้แล้วนะ
<laughs> ใช่ใช่ใช่
เออ ใครไม่อยากลองไปซื้อก่อนเลย
ครับผมก็สำหรับคนที่อยากจะไป test ride เนี่ยนะครับก็ไปลง
ครับ
ชื่อเอาไว้นะครับใน Facebook Page ของเรานะครับทั้งสองเพจนะฮะ
ใช่ ครับ
ลงชื่อเอาไว้ได้เลยนะครับคุณอาจจะเป็นผู้โชคดีสามสิบคนที่มา test drive เป็นกลุ่มแรกในวันที่สิบสี่วันนี้นะฮะต้องขอบคุณนะครับอาจารย์เล่นะครับผมนะฮะ
ครับผม
มาก
ยินดีครับ
แล้วก็ขอบคุณพี่ก๊อฟมากๆครับ
เลยครับนายเล่ครับ
ขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณครับ
แล้วก็ต้องขอขอบคุณนะครับแฟนๆ Honda นะครับที่ติดตามไลฟ์นี้มาจนจบนะครับผมผมหวังว่าคงจะถูกใจนะครับกับ All New CRF สามร้อย แอล และ All New CRF สามร้อย Rally ครับ
ครับ
แม่ราคาก็โดนใจมากๆแล้วพบกันครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนฮะสวัสดีครับ
สวัสดีคร
ครั
บั
บ
ผมขี่กลับบ้านไปเลยนะพี่ก๊อฟนะ
ไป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 
ไป แอล อี ดี
เออ โอ้โห ขอลองสลับดูบ้างลองสลับดูบ้างดีกว่า